อาตมาก็ขอเจริญพร ญาติโยมญาติธรรม ที่เข้ามาฟังในคลิปนี้เด้อ มื้อนี้ก็อยากพูดถึงการทาน บุคคลที่ทานกับบุคคลที่บ่ทาน มันเป็นแบบใด อนาคตสิเป็นจั่งใด อาตมาก็สิเน้นเรื่องบุคคลที่บ่เคยทานจักเทื่อ ทานก็ทานน้อย เด้อ การทานนี่ หรือว่าการบริจาคนี่ คันผู้ใดเป็นคนมักทานนี่ หนึ่ง สิเป็นคนมีหมู่หลาย มีมิตรหลาย มีแต่คนฮักคนหอม คันคนมักทาน ข้อแรกนี่ อย่างที่สอง สิเป็นคนแบบสบายทุกชาติก็ว่าได้ มีกินมีใช้ตลอดทุกชาติ จนว่าบุญบารมีเจ้าของนี่เบิดไป นี่อานิสงส์ของการทาน อย่างที่สาม บารมีเนี่ยสิจับ ผู้ใดทานดีๆ เนี่ยมีบารมีเด้ ความผ่องใสมันสิเปล่งประกายออกมาเลย เหลียวออกมานี่ เหลียวเบิ่งนี่ สิเป็นสีงามๆ สิเป็นสีมีสง่าราศี เนี่ย คนมักทาน แล้วข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายเนี่ย สำหรับคนที่มักทานเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรก็สิอนุโลม คือว่าจั่งซั้น ทุกคนนี่เกิดมาต้องมีกรรมทุกคน สิแม่นกรรมดีหรือกรรมชั่ว คันผู้ถือกรรมบ่ดี ตั้งแต่อดีตชาติมา คันคนมักทานนี่ อุทิศส่วนกุศลไปให้เขาดูๆ นี่ พวกไอ้วิญญาณสัมภเวสีที่ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเฮา เขาก็ได้รับพร้อม เขาสิได้รับส่วนบุญกุศล เขาก็สิอนุโลมกรรมให้ ว่าง่ายคืออนุโลม บ่ให้เป็นเพศภัยที่ใหญ่หลวง ว่าง่ายซะ เพราะว่าเขาได้รับบุญ การทานของบริจาค อุทิศส่วนกุศลไปให้เขา แล้วคนบ่เคยทานเด้บัดนี้ เอ้า แล้วคนบ่เคยทาน ตรงกันข้ามเลยกับที่อาตมาว่ามา ตรงกันข้ามเลย บ่มีหมู่คบ ข้อแรกนี่ เขาสิคบหยัง ไอ้ขี้ตระหนี่ถี่เหนียว แม่นบ่ล่ะ บ่มีหมู่คบ ไปไสคนก็บ่ถาม นี่ อาตมาเห็นไอ้ผู้หนึ่งอยู่แถวบ้านนี่แหละ ลาวสิเป็นคนแบบตระหนี่ถี่เหนียว บ่เคยทานจักเทื่อเลย มีบุญอิหยังก็บ่เคยเหยียบย่างเข้าไป ก็ย้อนว่าขี้เหนียว พอจะเราตายปั๊บเนี่ย ตายเน่าตายเน่าอยู่ในบ้านนอนเน่าตาย บ่มีผู้ใดไปเบิ่งไปแยง จนว่าศพขึ้นกิน บาดที่นี่เอามาเผาบัดนี้ บ่มีญาติพี่น้อง มาเหลียวมาแล มาเผานี่เผาอยู่วัด แทบสิบ่มีคนมา มีก็มีประมาณ5 6 7คน สำหรับคนที่บ่เคยเฮ็ดทาน บ่เคยเข้าสังคมหมู่นี่ แตกต่างจากคนที่ว่าทานดู๋ๆทานบ่อยๆนี่ ยามมีการมีงานอิหยังเขาก็สิร่วม ยามตายนี่ เต็มผึเลยล่ะคนมาร่วมงาน เพราะว่าเราเคยช่วยเหลือเขา เคยบริจาคช่วยเขา นี่ล่ะข้อดีของข้อเสีย คนบ่เคยทานข้อต่อไปก็คือ มีกินมีใช้ชาตินี้ชาติเดียว ชาติหน้านี่ บ่มีหยังเลย เกิดมาทุกข์มายาก <laughs> ตามตำรา คนที่บ่เคยกินเคยทานนี่ชาติหน้าเกิดมาทุกข์เด้ คันบ่อยากให้ทุกข์น่ะมีหยังทานก็ทาน พอมีกำลัง บ่จำเป็นต้องเป็นพระก็ได้ แล้วที่ข้อที่สามคนที่บ่เคยทาน บ่มีสง่าราศี สิเป็นคนหม่นหมองอยู่ตลอดเวลา ราศีสิบ่จับเลยล่ะ แล้วข้อสุดท้ายคือ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเล่นงาน รุมสกรรมเลยต่อไป <laughs> เจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่ชาติก่อนนี่สิมารุมสกรรมเลย เฮ็ดให้เกิดโรคเกิดภัย บ่โรคหนึ่งก็โรคใดโรคหนึ่งบ่เป็นตาป่วยก็ป่วย นี่ คันคนที่บ่เคยทาน ระวังไว้ดีๆ อาตมาก็สิมี นิทานเรื่องหนึ่งเว้าสู่ฟัง ในสมัยพุทธกาลเนาะ มีเศรษฐีผู้หนึ่ง ชื่อว่าอนันตเศรษฐี อนันตเศรษฐีนี่มีทรัพย์สิน รวยประมาณ40โกฏิ ประมาณ40โกฏิ40โกฏิเนี่ยโกฏิหนึ่งก็คือ10ล้านนั่นล่ะ40โกฏิก็400ล้าน เรามีลูกชายซึ่งแต่งงานกับ ไอ้ผู้หญิงมาจากเมืองอื่น แล้วก็กำเนิดลูกมา4คน5คน อนันตเศรษฐีนี่ สิสอนลูกสอนหลาน เลาผู้นี้ สิสอนลูกสอนหลานบ่ให้บริจาคทาน บ่ให้ใส่บาตรบ่ให้ใส่หยังว่าต่อไป ลูกหลานอย่าไปให้เด้อ พวกนักบวชพวกขอทานยาจกเนี่ยพวกนักบวชพวกขอทานยาจกนี่อย่าไปให้มันเด็ดขาดลูกเอ้ย เพราะว่าซุมมื้อนี้มันเป็นซุมขี้คร้าน มีแต่ขอเขากินว่าซั่นเด้ ผู้พ่อนี่หามากว่าสิได้มื้อนี้ ก็ญ้อนว่าพ่อนี่เก็บหอมรอมริบ เก็บหอมรอมริบมา ลูกอย่าไปให้เขาเด็ดขาด คือคำสั่งของพ่อเด้อนี่เด้อ น้ำเนี่ยมันหยดทีละหยดเนี่ย โอ่งเนี่ยมันก็เต็มได้ เจ้าเห็นจอมปลวกนั่นบ่ มันสร้างมาทีละนิดทีละนิดมันก็เป็นจอมปลวกใหญ่ ผู้พ่อสอนลูก บาดจะผู้พ่อสอนลูกแล้วบัดนี้ บ่คันโดน อนันทเศรษฐีก็ตาย ตายก็ไปเกิดอยู่ในท้องของไอ้ ผู้หญิงจัณฑาล อยู่ในหมู่บ้านขอทานว่าต่อไป ตั้งแต่อนันทเศรษฐีเนี่ยตายไปไปเกิดไปจุติเกิดอยู่ในหมู่บ้าน ขอทานนั้น การขอทานของหมู่บ้านนั้นเนี่ยก็คือล่มจมเลย แทบสิบ่ได้แต่ละมื้อไปขอทานเขากิน เอ๊ะ ก็เลยคิดซะเด้หัวหน้าหมู่บ้าน มันเกิดจากหยังน้อว่าซั่นเด้ว่าเป็นหยังคือขอทานบ่ได้คือเก่า ต้องมีตัวกาลกินีอยู่ในหมู่บ้านเฮาแท้เป็นแน่นอนว่าซั่นเด้ หัวหน้าหมู่บ้านขอทาน บาดที่นี้หัวหน้าหมู่บ้านขอทานก็เลยขี้คัดว่า อยากรู้ผู้ใดเป็นตัวกาลกินี ก็เลยแบ่งกลุ่มหมู่บ้านขอทานเป็นสองกลุ่มใหญ่ ให้กลุ่มหนึ่งเนี่ยไปทางทิศเหนือ ให้กลุ่มหนึ่งเนี่ยไปขอทานทางทิศใต้ต่างกลุ่มต่างขอทาน ผลปรากฏว่า กลุ่มที่ไปทางทิศเหนือได้อาหารมาพอกินพอทาน แต่กลุ่มทางตอนใต้เนี่ย ที่ไปทางใต้เนี่ยบ่ได้อิหยังเลย เอาละบัดนี้เริ่มฮู้แล้วบัดนี้ ก็เลยมาคัดแยกกลุ่มใต้อีกเป็นสองอีกบัดนี้สองกลุ่ม พอจะแยกออกเป็นสองกลุ่มแล้วก็กลุ่มหนึ่งก็ไปทิศตะวันตกกลุ่มหนึ่งก็ไปทิศตะวันออก บาดที่นี่ทิศตะวันออกนี่มีอาหารมาพอกินพอทานแต่ทิศตะวันตกบ่มีเลย เอาละ คัดแยกไปคัดแยกมาก็ฮู้จักตัวตนมันนี่ก็คือนางท้องแก่ผู้นี้ เป็นตัวกาลกินีของหมู่บ้าน นางผู้นี้ก็ฮู้จักว่าเขาสิขับไล่เจ้าของก็เลย ออกไปเลย นี่แหละ พอจะนางผู้นี้ออกไปแล้วนี่ หากินไส ก็บ่ได้ ก็ย้อนว่า อนันทเศรษฐีมาจุติอยู่นำ บ่เคยกินเคยทานจักเทื่อ นางไปหาขอทานอยู่ทางใดก็บ่มีคนให้ บางมื้อก็ได้กินบางมื้อก็บ่ได้กิน นี่ล่ะ บาดที่นี่พอจะนางคลอดลูกมาคลอดลูกมาแล้วก็ ใหญ่มาบัดนี้ลูกผู้นี้ก็ใหญ่มา ผู้แม่ก็เลยว่าสิปล่อยลูกไป ไปหากิน แม่เลี้ยงบ่ไหวแล้ว คันเฮาอยู่นำกันมีแต่อดตายว่าซั่นเด้ผู้แม่ว่า เจ้าใหญ่แล้วเจ้าก็ไปหาขอทานเอาเองว่าซั่นเด้ ผู้เด็กน้อยนี่ที่ว่าเกิดมานี่ก็ไปหาขอทานกินนำเฮือนคน ไปเฮือนใดเขาก็ไล่ ไปเฮือนใดเขาก็ฆ่าเนาะ สกปรกพร้อม เทิงหน้าตาก็ขรุขระ เบิ่งบ่ได้ อัปปีว่าต่อไป ว่าง่ายคือคนเป็นคนลักษณะหน้าตาอัปปีเลยแหละ ขอทานน้อยได้ย่างล่อนแล่นไปตามตรอกซอกซอย ก็ไปถึงคฤหาสน์หลังหนึ่ง คฤหาสน์หลังบักใหญ่เลยบัดนี้ จากนั้นมาความเป็นอดีตชาติก็เลยจำได้ ว่าเฮือนหลังนี้ต้องเป็นของเฮา มันต้องเป็นของเฮาอย่างแน่นอน ตั้งแต่อดีตชาติ ก็เลยย่างเข้าไป พอจั่งไอ้ขอทานน้อยย่างเข้าไปแล้วก็ถืกคนรับใช้ของไอ้มูลสิริเศรษฐี ซึ่งเป็นลูกชายอนันตเศรษฐี แต่ว่าพอจะขอทานน้อยย่างเข้าไปนี่ ก็ถืกพวกไอ้คนรับใช้นี่ห้าม หยุดตรงนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ อีขอทาน ซกมก สกปรก อัปปี ออกจากเฮือนกูไป ว่าซั่นนี่ ขอทานน้อยก็เลยว่า กูบ่ไป เฮือนนี่มันเป็นเฮือนของกู ว่าซั่นนี่ล่ะ ช้าช้าช้า ปากดีเนาะมึงเนาะ คันมึงบ่ไปพวกกูสิตี ว่าซั่นเด้ อันขอทานน้อยก็เลยบ่ไป ก็เลยถืกตีจนว่าสลบ พระพุทธองค์กำลังเสด็จมาพอดี มาเห็นเหตุการณ์ ก็เลยหยุด ก็เลยห้ามไอ้พวกคนใช้ หยุดก่อนท่านทั้งหลาย หยุดก่อนท่านทั้งหลาย ว่าต่อไป พวกไอ้คนรับใช้เห็นพระพุทธเจ้าก็เลยหลีกหนี แล้วก็ไปเอิ้นมูลสิริเศรษฐีมาว่ามีพระพุทธเจ้ามาเสด็จผ่านมา ว่าซั่นเด้ เสด็จมาบ้าน มูลสิริเศรษฐีก็ดีใจเด้ ว่ามีพระพุทธเจ้ามา ก็เลยออกมาต้อนรับ พอจะย่างมาก็มาเห็นไอ้เศรษฐีน้อยผู้นี้เนี่ย ซกมกสกปรก ก็เลยบอกคนรับใช้นี่เอาออกไป พระพุทธเจ้าก็เลยห้ามไว้ว่า หยุดก่อน ว่าซั่นเด้ หยุดก่อนมูลสิริเศรษฐี เด็กน้อยผู้นี้บ่แม่นเด็กน้อยธรรมดาเด้อ ว่าซั่นเด้ มันจั่งใดล่ะข้าน้อย ว่าซั่นเด้ เด็กน้อยผู้นี้นี่เป็นพ่อของเจ้า เกิดมาตั้งแต่อดีตชาติ อดีตชาติผู้นี้เป็นพ่อของเจ้า ว่าซั่นไป ผู้มูลสิริเศรษฐีก็บ่เชื่อแล้ว บาดทีนี้พระพุทธเจ้าก็เลยสาธยาย ตั้งแต่อดีตชาติ เด็กน้อยผู้นี้นี่มีชื่อว่าอนันตเศรษฐี อนันทเศรษฐีนี่สอนลูกสอนหลานบ่ให้กินบ่ให้ทานบ่ให้บริจาคกับผู้ใด ชาตินี้มาก็ได้กลายเป็นทอง ชาตินี้มาก็ได้กลายเป็นไอ้ขอทาน แต่เอาเถอะ ก็ต้องรอให้ขอทานน้อยนี่ฟื้นซะก่อน ก็จั่งถามเอาบัด บ่คันโดนเด็กน้อยผู้นี้ก็ฟื้นขึ้นมา แล้วก็มาเล่าเรื่องต่างๆ ให้พระพุทธเจ้าฟัง ให้ลูกหลานของอดีต ของลาวอดีตชาตินั่นละ เทิงมูลสิริเศรษฐีนั่นละ เทิงลูกนั่นละ เฮือนหลังนี้มันเป็นเฮือนของเฮาตั๊ว เฮาเป็นผู้สอนพวกโต ให้ฮู้จักมัธยัสถ์ แต่ว่าเฮาก็ฮู้จักบาปบุญคุณโทษแล้วละ เฮาฮู้จักบาปบุญคุณโทษแล้วละ ลูกหลานเอ้ย ว่าซั่นเด้ว่า มูลสิริเศรษฐีก็บ่ทันเชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์ อันนี้ขอทานน้อยก็เลยซี้หม่องที่ว่าเคยฝังสมบัติไว้ตั้งแต่อดีตชาติ สามหลุม ไปขุดมาก็พ้ออีหลี หลังจากนั้นมามูลสิริเศรษฐีก็เลยเลี้ยงขอทานน้อยนี่ แล้วก็นำทรัพย์สมบัติที่ว่าฝังไว้นี่ มอบให้ขอทานน้อย ขอทานน้อยก็เลยเอาไปเก็บไว้ ไปบริจาคทาน เพราะว่าย้านเกิดมาเป็นยาจกในชาติหน้า ย้านเกิดมาเป็นขอทาน ก็เลยเริ่มให้ทานคน เรื่องนี้ก็เลยสอนให้ฮู้ว่า คนบ่เคยกินเคยทานนี่ ระวังไว้ดีๆ ชาติหน้ามาก็สิบ่มีอิหยังเด้อ ขอเจริญพร